สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตแผนทองคำประจำวันพฤหัสกัน ก็จากแท่งเมื่อวานนะครับ ราคาก็ปิดเป็นแท่งกลับตัวนะ ถ้ามองในชุดเนี่ยมันเป็น Morning Star ได้นะครับ เพราะว่าเกิดแท่งพักตัวมาแท่งหนึ่ง แล้วก็แท่งที่ยืนเหนือแท่งก่อนหน้าได้แท่งหนึ่ง นะครับ แบบเนี้ยมีทรงจะขึ้นต่อ มีทรงที่จะขึ้นต่อนะครับ ราคาได้ดันทำไฮเมื่อวาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แล้วลงทำโล หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ทีเนี้ยวันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเล่นยังไงดี คือในทิศทางอ่ะ ถ้าเดนเป็นแท่งกลับตัวแบบเนี้ย แนวต้านถัดไปอ่ะ ก็คือโซนประมาณเนี้ยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง แต่ทีเนี้ยเราต้องรอดูก่อนว่า จุดไหนที่เราจะสามารถเล่นบายได้บ้าง จุดบายเนี่ย เดี๋ยวลองเช็คก่อน อ่า บายเนี่ย เราจะบายได้แถวประมาณโซนประมาณ เจ็ดสิบสาม นะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคายังติดแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ อยู่ อีก สิบเอ็ด นาทีเปลี่ยน time frame เอช โฟร์ เนี่ย ผมมองว่ามันน่าจะลงได้อีก แต่มันก็จะมีต้านตรงนี้นะ ขออภัยครับ มันก็จะมีรับตรงนี้นะ เป็นรับ day ช่วงประมาณ เจ็ดสิบแปด อาจจะเข้า test ไว้ไม้หนึ่ง นะครับ ในโซนนี้ ถ้าเข้า เจ็ดสิบแปด ก็กำไรพันจุดนะครับ เข้า เจ็ดสิบแปด profit หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ที พี สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ประมาณนี้ มาดูในส่วนของ frame สี่ชั่วโมงกัน สี่ชั่วโมงเนี่ย ก็จะปิดเป็นแท่งกลับตัวนะ เป็นทรงประมาณนี้ครับ เราต้องเช็คแนวรับแนวต้านก่อน มันจะมีแนวรับตรงนี้ โซนหนึ่ง เนี่ยครับ โซน เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า พอดี อืม ประมาณตรงนี้นะ เดี๋ยวรอเข้า test ไว้ไม้หนึ่ง ทีนี้ก็ ลองเช็คนะครับ ใน frame นาทีว่าเป็นไง frame นาทีเนี่ยมันวิ่งจบรอบมันหรือยัง เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่ราคาบินเพราะว่า เกิด bearish ขอใบครับ เกิด bullish divergence นะครับ ในท่าลักษณะนี้ ถ้าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะก็รู้เลยนะ ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี ก็คือชัดเจน ผมเลยอิงบายมานะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูแล้ว ถ้าราคาเนี่ยในเฟรมชั่วโมงเนี่ยราคาปิดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ได้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะรูดต่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารอบายกันโซนประมาณ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบสาม ประมาณนี้ ส่วน Take Profit ก็แนวนำแนวต้านนี้ได้เลยครับ แปดสิบเจ็ด เก้าสิบสอง ซึ่งตรงกับโซน แนวต้านของ Time Frame Day พอดี ประมาณนี้ เดี๋ยวเราย่อซื้อกันอีกวันนี้